ไปปลูกป่าร่วมกันครับทางปปท.ร่วมกับอำเภอสะเมิงจังหวัดเชียงใหม่ครับได้มีการจัดอบรมคลินิกส่งเสริมธรรมาภิบาลต่อต้านการทุจริตเคลื่อนที่พร้อมร่วมกันปลูกป่าเจ็ดไร่ถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่หอประชุมอำเภอสะเมิงจังหวัดเชียงใหม่ภายในโครงการสร้างระบบเฝ้าระวังและป้องกันการทุจริตเชิงรุกในหน่วยงานภาครัฐโดยทางคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตในภาครัฐพร้อมร่วมกันกับปลูกป่าปลูกหญ้าแฝกเพิ่มพื้นที่สีเขียวส่งมอบพื้นที่ป่าเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลและเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวโดยพื้นที่ดังกล่าวมีการบุกรุกแผ้วถางในพื้นที่เขตป่าสงวนแห่งชาติป่าสะเมิงกว่าเจ็ดไร่
ทางด้านของนายพุทธิพงษ์เลิศสถิตรองเลขาธิการคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตนะคะในภาครัฐหรือว่าปปท.ค่ะพร้อมด้วยนายชัยนรงค์นันตาสายนายอำเภอนายอำเภอสะเมิงนะคะนายชิตนขออภัยค่ะนายชิตะชนกชุมพลนะคะหัวหน้าคลินิกส่งเสริมธรรมาภิบาลต่อต้านการทุจริตหรือว่าปปท.เขตห้าได้ร่วมกันค่ะเปิดอบรมคลินิกส่งเสริมธรรมาภิบาลต่อต้านการทุจริตนะคะเป็นการอบรมแบบเคลื่อนที่ค่ะภายในโครงการสร้างระบบเฝ้าระวังและป้องกันการทุจริตเชิงรุกในหน่วยงานของทางภาครัฐนะคะโดยมีโดยมีเครือข่ายภาคประชาสังคมอำเภอสะเมิงจำนวนหกสิบคนเข้าร่วมด้วยค่ะ
พร้อมกันนี้นะครับได้มีการจัดกิจกรรมปลูกป่าปลูกหญ้าแฝกเพิ่มพื้นที่สีเขียวและพิธีส่งคืนมอบคืนผืนป่าเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลและเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภายใต้โครงการสร้างระบบเฝ้าระวังและป้องกันการทุจริตเชิงรุกในหน่วยงานภาครัฐสำหรับบริเวณพื้นที่ปลูกป่านั้นเป็นพื้นที่ที่เจ้าหน้าที่ได้ทำการตรวจยึดดำเนินคดีตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มีเนื้อที่ประมาณ เจ็ด ไร่เศษโดยพื้นที่ดังกล่าวตรวจสอบแล้วว่าอยู่ในเขตป่าสงวนแห่งชาติป่าสะเมิงตามประกาศของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ครับ